โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้เข้าสู่ช่องน้องอีเอแฟมิลี่นะคะเราจะพาไปดูห้องกันเลยไป
เราพูดดังๆเสียเขาไม่ได้ยินนะเนี่ย บรรยากาศรอบๆนะครับ
คุณ
สวัสดีครับพี่ลูก
เอ้ายี่อากัน จะฝากทุกคนเลยเหรอ อะไรคะเข้าไปในลิฟต์กันเลย
เราลงทีหลังนะเราเข้าก่อน
หนูเหรอพ่อจอร์จ อุ้ย
หนูอยากเอาไม่ไหว
หนูถ่ายพ่อจอร์จบ้าง
หนูเดินเรียกหนู
หูหลุด
หนูลูก
เอ้าหูหลุดอีกแล้วครับ มันหลุดหรือเปล่าคะเนี่ย เออเออ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเอาน้องให้เทนนิสเขาเอาของมาแล้ว
สวัสดีบ่อย
ไปกันเถอะ
ยังครับ
ไป
ไปยืนรอฝั่งนู้นสิครับ
เออ
เราอยู่ชั้นไหนครับพี่แมน
เราอยู่ชั้นสิบแปด
สิบแปดหรืออ๋อสิบแปด เราอยู่ชั้นไหนครับ
สิบแปดสิบตัว
หนูไปเอาก็โต๊ะหนูอัวอัว
ถ่าย ปวดหัวสิน้องอยู่
อ้วนคน ไปกันเถอะ
ไปถึงแล้ว
ไป
แบบนี้นะ
อืม ไปเดินไปเลยครับ
โต๊ะมันมีที่แตะตรงนี้
ครับมาเดินมา
แต่เราไม่มีลูกบอลนี่
ปวดโต๊ะ
ไปเลย
โต๊ะปวดรถน่ะไปเตะตรงมานี้น่ะ
อยากเตะอยู่ครับ
แต่เราไม่มีลูกบอล
ครับ
ที่เตรียมตัวพร้อมมากเลยเอากระเป๋ามาด้วย
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าของสำคัญ
แม่หนูไม่มีกระเป๋านักเรียน
เอาชุดเนสโกะเอาชุดอะไรเอาเอาเสือเอา ถุงเท้า
พร้อมไหมพร้อมไหม
เท้าแมว
ว้า
โอ้
ถอดแมสหน่อยครับ
โห
โอ้
วใส่รองเท้าเข้าไปกับพี่เอ็มค่ะ พี่เอ็มค่ะ
โอ้โห
เอาห้องนอนใครที่พักใครอะคะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยน้าเอิญพลาดแล้ว
เดินพลาดแล้ว
น้าเอิญพลาดน้าเอิญพลาด
เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปข้างบนหน่อย ขอขึ้นไปข้างบนหน่อยมันไม่
ได้ได้ได้ครับไหนอุ่นพาขึ้นไปหน่อย มาอย่าแมวครับขึ้นข้างบนก่อนไหม
ไปกินข้างบนโอ้โหมันได้แบบโอ้โห
ห้องพัก
อุ้ยอุ่น
อ่า
โอ้โหทำไม น้าเอิญพลาดแล้ว
น้าอะไรอีกน้าอะไรอีก
น้าอะไรครับ
น้าอุยนะป่วยพลาดแล้ว
พ่อแม่ไม่ได้พลาดนะเขาทำงาน
ว้าว
โอ้โหอ่างแบบเป็นวงกลมเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำ
โอ้โห
ทำไมอ่างแสงเป็นวงกลม
ห้องนอนโอ้อุ่นห้องนอน
มีทีวีด้วย
โอ้
บนโต๊ะก็มีทีวีด้วย
อ๋อ อ่ะกระโดดเลย
โอ้ย
โอ้โหเตียงนอน
บนโต๊ะมีทีวีด้วย
ครับโอ้โห
ตื่นเต้นกับทีวีแล้ว โอ้โหเตียงนอน แน่ใจนะว่านี่คือเตียงนอน
แน่ใจ
ไปดูชั้นล่างไหมมีห้องอะไรบ้างป้าอุ่นพาพ่อไปดูหน่อยครับ
ไปไปดูชั้นล่างกันเดี๋ยวเราดูข้างบน อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ ยอากาศ
ที่ทะลุ ทะลุมิติไปห้องน้ำ
ตรงนี้ห้องน้ำนะครับ
เข้าไปดีกว่า
อุ่น
เข้าได้เยอะเลยนี่
โอ้
เดี๋ยว เราไปดูชั้นล่างกันเถอะ
ห้องน้ำ เดี๋ยวสำรวจห้องน้ำก่อน โอเคไปข้างล่างระวังตกบันไดนะครับ
แม่ทำไมบ้านนี้ไม่มีของเล่นเลย
ฮะแต่บ้านนี้มีสระหรือเปล่าลองลงไปดูซิ
เดี๋ยวพาดูข้างล่างก่อนห้องข้างล่างก่อน สายอย่าเพิ่งไป
นี่ไงสระที่
บุตรหนูเห็นแล้วของเล่นอยู่นู่น
เปิดประตูให้พี่เขา
ครับ โอเคพี่เอ็มมีห้องตรงนี้ไหมพี่เอ็มมาดูห้องตรงนี้ครับ
น้องอุ่นมาดูห้องก่อน
โอ้ว้าว
ได้มีผลไม้
ได้ค่ะ มีอะไรนะครับลูก
อุ้ยอุ่นมีที่นะ
ว้าว
มันจะขาดไหมอ่ะ
โอ้ double บน เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ
อีแมนมาดูอะไรแล้วลูก
โอ้
โอ้โห อะไรอ่ะ น้องวุ้น อะไรอ่ะแม่ เร็ว ว้าว
อันนี้ห้องอะไรนะ
ยายดู
ประตู
อ๋อ
ว้า
ประตูทางออกอีกทาง
เดี๋ยวคุณจัดให้มัน
อีกห้องนึง
ในห้องน้ำนะครับ
สวยๆ
ที่ นอนด้านล่าง
นี่คุณยายดูสิ
นอนนะเอิญ นะโอ๋ยอ่ะ welcome welcome ในสาวว่ายน้ำเอ๊ะ
มีอันนี้ด้วย
ทางนี้ครับ
ทางนี้จ้ะ
ไป โอ้โหลุกเลย <laughs> ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน
จ้ะ
สระว่ายน้ำ หลังทีวีใช่ไหม
นั่นไง หลังทีวี
ก็ถ่ายครัวหรือยังมีครัวหรือยัง
<laughs> ไฟทีวีแล้ว
โอ้โหตรงนี้เลย ปิดห้อง อือ
เดี๋ยว เอานี่ก่อน เดี๋ยวครับอย่าพึ่งเดี๋ยวพ่อไปถ่ายครัวก่อน
สักครู่สักครู่
อย่าพึ่งอย่า
นู้นน่ะไปดูนะ
ดูครัวก่อน
พาไปดูสระนะจ๊ะ
นี่ครัวโอ้โหกว้างใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่โรงแรม Centara Grand นะครับ พี่เขากำลังกระเป๋ามาให้ Centara Grand PATAYA นะครับ กำลังออกไปสระว่ายน้ำ โอ้โห โอ้โหคืน ละเท่าไหร่เนี่ย
ยายรู้จักที่น้ำ ลงแล้วพี่ลงแล้ว เอาลงไปเล่นน้ำลื่นลื่นพี่ลื่นอุ่น อย่าเพิ่งลงมา
โอ้
เราเราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
เอาไปเปลี่ยนชุดเลยครับ
เปลี่ยนกัน
นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ไหนมีชุดล่ะชุดอยู่ไหน อ๋อ โอเค
จริงสั่งอาหารมากินนี่ก็ได้นะ
เออสั่งอาหารมานี่ดีกว่า โอ้โหเสียวมาก มันจะตกครับพี่เมมพ่อเสียวแล้ว
เห็นบ้านลุงมีกับป้าอิงไหมเนี่ย
ไม่ปีนไม่ปีนครับ
อุ้ย
เออไม่เมมมาปิดคลิปหน่อยแล้ว
เอาปิดคลิปเราจังเลย
จะสิบนาทีแล้วครับ มาพี่อุ่นมายืนตรงนี้มายืนข้างบนครับ มีอะไรจะพูดไหมครับอ่าพูดพูดพูด
ลาไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย